ห้าวันสี่คืนที่เด็กวัยรุ่นกว่า สองร้อย คนได้เข้ามาใช้ชีวิตที่แตกต่างออกไปในค่ายเยาวชนคนสร้างชาติที่ชุมชนบ้านราชธานีอโศก พวกเขาต้องปฏิบัติตนเช่นเดียวกับคนในชุมชน ในวันแรกการถือศีลห้าอย่างเคร่งครัดกินอาหารมังสวิรัติและทำงานที่ไม่เคยทำมาก่อนจึงเป็นเรื่องยากและไม่คุ้นเคยสำหรับพวกเขา
หนูรู้สึกว่าวันแรกมาถึงเลยก็อยากกลับแล้ว
คงอยู่ไม่ได้มั้งไม่กินพวกเนื้อสัตว์
ไม่เข้ากับเราค่ะ เราไม่เคยใช้ชีวิตอย่างนี้ค่ะ
แต่ละวันในค่ายเด็กๆจะได้เรียนรู้คุณธรรมจากวิถีชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นความสามัคคี ขยัน ประหยัด อดทน มีวินัย โดยผ่านการลงมือปฏิบัติจริงๆในฐานงานต่างๆ โดยมีพี่เลี้ยงซึ่งอยู่ในวัยเดียวกัน คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ ถ่ายทอดประสบการณ์ในฐานะเพื่อน พร้อมกับจูงใจด้วยกิจกรรมที่สนุกสนาน ชักชวนให้ทำสิ่งดีๆในชีวิตประจำวัน เรื่องยากก็กลับกลายเป็นเรื่องสนุก เมื่อสนุกท้าทายและน่าค้นหา พวกเขาก็เปิดใจที่จะเรียนรู้มากขึ้น ทำให้ห้าวันสี่คืนนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษครั้งหนึ่งในชีวิตวัยรุ่นที่ได้สัมผัสกับโลกแห่งความจริงอีกด้าน
ก็รู้สึกสนุกค่ะ ก็ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ
ทำให้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันไม่ใช่เงิน มันคือความสุขที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ แล้วก็ทำอะไรด้วยใจรัก ไม่ต้องใช้อบายมุขเข้ามาเกี่ยวข้อง
คือเข้ามาเราก็ได้ฝึกตัวเราด้วย
ก็คือเรียนรู้คนฮะ อย่างคนหมู่เยอะอย่างเงี้ยก็จะคิดว่าเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้เราควรจะพูดไปแบบไหนอย่างเงี้ย
เปรียบเทียบกันว่าเออเราเรียนรู้นิสัยอย่างนี้ด้วย แล้วก็เรียนรู้ตัวของเราด้วย
ต่างคนต่างเรียนรู้ ชวนกันคิดชวนกันทำแต่สิ่งดีๆ ด้วยภาษาที่สื่อสารกันอย่างเข้าใจ เพราะต่างก็อยู่ในวัยเดียวกัน การปลูกจิตสำนึกด้านคุณธรรมสำหรับวัยรุ่นจึงไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการสั่งสอนเสมอไป ขอเพียงให้ความเข้าใจและไว้วางใจ การเรียนรู้ความงามของแต่ละชีวิตก็เกิดขึ้นได้ กลายเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่า เป็นความดีที่มีพลัง และเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืน
รู้สึกว่าจะต้องทุ่มเทให้เขาฮะ
ให้เขาได้เป็นคนดี
ให้เขารักษาความดีนี้ไว้ตลอดนะครับ
คิดว่าน่าจะได้ครับอย่างน้อยก็มีจุดขาวจุดเล็กๆแล้วครับก็น่าจะเติมเติมไปอีกทำแบบนี้ได้โลกคงสงบสุขประมาณนี้ครับ